อุ้ยดูครูสแปร์
เออ
ลูกใหญ่มาก
เบอร์รี่ไม่มีคนกินน่าจะมันสุกหมดแล้วเรียนฮันรอนไหม
ดูสิ
อ่ะเดี๋ยวนี่ก็
ไม่น่าละเก็บไปให้ตั้งเยอะของแกเยอะมาก
กินจะไม่หมด ของกูกินได้นิดเดียว มีฝนค่ะ
แม่เก็บขายฮารอนใหญ่มาก
ขายไปแล้วเราจะไม่ให้เอาเราไม่เก็บไว้ให้จะดี น้องไม่
ใจดี
น่ามาเก็บกูจะเก็บขาย
เออ มันอร่อยอยู่
เนี่ยอันนี้เก็บได้ดีให้จะดี
โอ้ยพี่โน่ทำไมไม่ตื่นมาเก็บกินนี่ลูก
เนี่ยอันเนี้ยกูกินเก็บไปโหลด
ไงอยู่บ้านก็เต็มลูกใหญ่มาก ใจดี ดูสิ ใหญ่มากลูก พาสปอร์ตกินนะ
จะดีมันกินจนมัน
อยู่อีก้าเขาขายแบบว่า
จะดีมันกินจนมันเอียนแล้วบางทีมันเห็นมันไม่อยาก เยอะเกิน
ฟ้าคุณยายทำขยันมากเลยเนี่ย
อย่าเพิ่งเข้าไปซอยนู้นเราไปเข้าซอยนี้ดีกว่า
เดี๋ยวก็เห็นลูกใหญ่ไง ฟาดเบิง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 เด้อ นี่เดี๋ยวเอาไปลง YouTube เลย
โอเคโอเค แล้วก็บอกยายให้ไปปลูก
ฮาร์ดหล่อนนะจ้า อุ้ยผลไม้สวีเดน อันนี้เขาเรียกว่าอะไร
มาเป็นแดง
Rödvinbär På engelska då?
เรดเธอมันชื่ออะไรวะ ไม่ใช่จำไม่ได้
พาชมสวนนะคะมึงเนาะ ดูสิใหญ่มากๆเลย
โอ้นี่ถูกแล้วใจดี
ใหญ่มากๆเลย เราต้องกินอันนี้คือ
อันนี้แบล็คเบอร์รี่
แบล็คเบอร์รี่
ก็ลำบาก
ดกมาก ออกสื่อแล้วมึง <laughs> หยาบคายอ่ะ แกดีมาพูดอะไรอ่ะ
อ่ะ
อ๋อไปสุดผลนี่เนี่ย
เออของจริงค่ะ
ทำเป็น เหมือนแบบ อะไรวะฟาร์ม <laughs>
ได้ เดินระวังไม่ใช่เดี๋ยวลื่นล้ม
แกทำดีเนาะอย่าทำแบบนี้เพราะว่ามันจะได้หญ้าไม่ขึ้นนะเนี่ย
ใช่ที่เขาปลูกจุดนี้เพราะหญ้าจะไม่ขึ้นนะคะ
เอามาใส่
ไม่ใช่ว่าสกปรกหรือขี้เกียจนะคะ
เนี่ยเขาเอาอันนี้มา
คุมไว้หญ้าจะไม่ขึ้นค่ะ
คุมไว้ไม่งั้นเนี่ยหญ้าพืชเลย
แล้วมันก็เป็นปุ๋ยด้วย ถ้ามันย่อยสลายไป
มันไอ้นี่ไงมันคลุมหน้าดินไม่ให้ดินแห้งด้วย เราเดินกินเพลินเลยทีนี้ตามสบายใจเลย
กินไปเลย
ไปสุดเลยนะเนี่ย
ราคายังไม่สุก
ดูดิ พาเดินชมสวนค่ะ ผลไม้ จากธรรมชาติ
อันนี้
วิตามิน
ที่ยายปลูก มัน
อันนี้คือ
อันนี้คือแก่นตะวัน อันนี้คือมันฝรั่งเอาไปทำแกง
แก่นตะวัน
อือฮะ
เขาไปทำอะไรกิน
เอาไปแกงเอาไปอะไรกิน อร่อยจะ
เอาอะไรมันกิน
หน่อมันหัวมันน่ะ มันคล้ายๆมันฝรั่งนั่นแหละแต่มันจะเป็นหัวเล็ก
เป็นของไทยหรือของประเทศนี้
ๆชื่อไทยคือแก่นตะวันชื่อฝรั่งคือยูดแอชโคกะ
นี่ก็คือมันฝรั่งใช่ไหม
ใช่
เอาไม่อันนี้ขุดหรือยัง
อันตรงนั้นคือขุดอันที่ต้นอยู่คือยังไม่ขุด
เออก็ใช่แหละ ไม่ทำไมวางไว้อย่างนี้ไง
มันสีเขียวมันกินไม่ได้
ฮ่า
มันสีเขียวมัน
บักเอือบักบวบ
มีพิษมันมีอะไรเออสีเขียวเขาห้ามกินมัน
นะ
giftig
บวบ
ฟักทองฟักทอง
เออฟักทองโอ้ยอะไรวะ
บวบ อันนี้ที่ยายเขากำลังปลูกทำเพิ่ม
ฟักทอง ฟักทองจ้า
3-4 แปลงนะคะ
โอ้ดูน่ะขึ้นไปสุดถึงนู่นเห็นไหมบ้านมันใหญ่อยู่นะเนี่ย
เขาเก็บขายได้เยอะอยู่ แต่ปีนี้
ยายกำลังจะแบบว่าขยายอาณาจักรไปนั่นเรื่อยๆนั่นน่ะเดี๋ยวก็ถึงถนน <laughs>
ไม่ใช่ <laughs> จะขยายอาณาจักร ได้เดี๋ยวก็ถึงทางรถไฟแล้ว
อ๋อนั่นเป็นทางรถไฟใช่ไหม
ใช่นั่นคือทางรถไฟ อยากจะขยายอาณาจักรไปเรื่อยๆนะคะ
โอ้ยขยันมากเลยอ่ะ มันต้องใช้
ฮะ
นี่อยู่นะ นี่ ฮาลอนสีเหลืองจ้ามึงดู ฮาลอนสีเหลืองก็มีนี่ต้นมันน่ะ เขาเพิ่งเคยเห็น
แต่เขากำลังจะปลูกให้มันเยอะๆ